เฮ้ย เฮ้ยปวดหัวจัง คุณแม่ คุณแม่
เออ
แม่คะตื่นสิ
เอ้ยตื่นแล้วเหรอ เออ เออ เอ๊ะ ฮะที่นี่ที่ไหนเนี่ยฮะ โอ๊ยปวดหัวจริงๆ
เมื่อคืนแม่เสียสติไปแล้วหรือไงคะฮะ ทำไมแม่ถึงได้ออกไปเต้นรำเหมือนคนบ้าแบบนั้นล่ะ
ฟังแกพูดเข้าสิฉันเต้นคนเดียวหรือไงหรือฉันไปบังคับแกมาเต้นกับฉันด้วยหรือไง แทนที่จะสำนึกกลับมาต่อว่าฉัน แกก็ด้วยไม่ใช่เหรอที่เต้นแรงเต้นกาอยู่ตรงนั้นนะฮะ
จริงเหรอ แย่แล้ว แบบนี้เราจะไปเจอหน้าคุณแม่ได้ยังไงล่ะ ไม่ต้องพูดถึงเป็นใหญ่ในบ้านเดี๋ยวพวกเรา คงโดนเฉดหัวออกจากบ้านแน่
นี่อย่าคิดมาก อ่ะดื่มน้ำแล้วก็ใจเย็นๆลงก่อน นี่ จำได้หรือเปล่าฉันเป็นคนกำจัดนางอภิกาออกไปจากบ้านหลังนี้แล้วก็พาแกเข้ามาที่นี่ยังไงในฐานะของลูกสะใภ้จำได้ไหมเหรอ ทีนี้ ก็ถึงคราวของแกบ้างแล้ว แกต้องช่วยฉันบ้างแกต้องเป็นเมียของอธิราชให้จงได้ เขาว่ากันว่า เมื่อเวลาที่คนเราเมาได้ที่ คนคนนั้นก็จะเผยธาตุแท้ออกมาจนหมดเลย
ที่แม่พูด หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า แกเป็นผู้หญิงอันตรายขอแค่ใจเย็นเข้าไว้ รับรองได้ผลแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แกแยกเขี้ยวลงมือเต็มที่ศัตรูของแก ก็ไม่มีทางรอดได้เรื่องนี้แกต้องจำใส่หัวเอาไว้ให้ดีเลยทีเดียวเชียว
แผนการทำลายงานเลี้ยงของฉันกลายเป็นว่าใช้ไม่ได้ผล แต่แผนต่อไปนี้จะต้องได้ผล แผนเพื่อพาอธิราชกลับมาอยู่ในโอวาทของฉันเหมือนเดิมอีกครั้ง
แผนอะไรเหรอคะ
ฟังให้จบก่อนสิ แค่มองตาก็รู้แล้วว่าเธอยังไม่ส่างจากเหล้าเมื่อคืนนี้เลย แผนที่ฉันคิดขึ้นมาครั้งนี้ จะทำให้ความเชื่อใจที่อธิราชมีให้นางนั่นหายไปตลอดกาล บางคนก็ยอมให้คนที่รักตกอยู่ในอันตราย โดยมีเป้าหมายเพื่อปกป้องคนที่ตัวเองรักคนนั้นให้ปลอดภัย อธิราชคิดว่าเทวีเป็นคนนำโชคดีมาให้ แต่เมื่อชีวิตเขาต้องตกอยู่ในอันตราย นางนั่นก็จะต้องกลายเป็นตัวซวย กลายเป็นตัวซวยทั้งในชีวิตและในเรื่องการงานของเขา
ใครที่ป้ายติกะด้วยความคิดที่ไม่ดี องค์เทพก็จะพิโรธ ฉันได้ยินมา คุณทำไมถึงได้ยังอารมณ์เสีย ในเมื่อฉันช่วยให้คุณบรรลุข้อตกลงได้แล้ว ฉันทำของบูชาเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุข คุณก็รับไปสิ
นี่ ฉันมีเรื่องอยากจะบอกกับเธอ จากเรื่องที่เธอทำตอนงานเลี้ยง ฉันอยากให้เธอไปขอโทษเสขอนที่บริษัทต่อหน้าทุกคน
จะให้ฉันใจเย็นอยู่ได้ยังไง นี่มันเกิดอะไรรอบตัวฉัน บอกฉันทีได้ไหม ฉันเป็นแม่นะ ต้องกังวลสิ
หลังจากที่คุณบอกกับผม ผมรู้ว่าทำไมคุณถึงกังวล
ใช่แล้วท่านบัณฑิต มีเพียงท่านที่ช่วยฉันได้ ช่วยแนะนำทางออกทีให้ครอบครัวฉันหลุดพ้นจากปัญหานี้ จะทำยังไงก็ได้
นี่แม่เรียกผมเหรอครับแม่
ใช่ นั่งลงสิลูก เดี๋ยวแม่ปิดประตูก่อน กำแพงก็มีช่อง แม่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราคุยอะไรกัน เดี๋ยวจะรั่วไหล เพราะเรื่องนี้มันสำคัญ เราต้องหารือกันอย่างรอบคอบ นั่งลง นั่งนั่ง
มีอะไรครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดี
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ แม่กลัวว่ามันจะมีปัญหาในอนาคต
มันก็ดีอยู่นี่แม่ ไม่เห็นมีอะไรน่าห่วงเลยผมมองว่าอนาคตกำลังดีธุรกิจก็กำลังโตด้วยนะ
แม่ก็หวังให้เป็นแบบนั้นแต่เราก็ต้องเตรียมการไว้ก่อนไหม เพื่อว่ามันจะมีเรื่องร้ายแรง
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกแม่ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีผมมั่นใจ
แม่รู้ ว่าเทวีน่ะนำโชคดีมาให้ ตราบใดที่เธอยังอยู่ใกล้ มันคงจะไม่มีปัญหาแต่ว่า เธอไม่ใช่ผู้ยังรู้เหมือนบัณฑิต แม่ไม่ได้ขอให้ลูกเลิกเชื่อเธอแต่สิ่งที่แม่ต้องการแม่คงจะดีใจมากๆถ้าลูกฟังท่านบัณฑิตบ้างว่ามีอันตรายอะไรหรือเปล่า
ขอโทษนะเด็กผู้หญิงคนที่พูดถึงคือใครกันงั้นเหรอ
เธอเป็นพัน เราหมายถึงคนที่ผมแต่งงานด้วยนะ แค่แต่งงานเฉยๆ
คิดว่าเธอนำโชคเหรอเข้าใจแบบนั้นใช่ไหม
มันก็มีหลายเหตุการณ์นะครับที่ทำให้ผมเข้าใจว่าเธอน่ะ ให้โชคลาภ ทั้งเรื่องงานแล้วก็ส่วนตัว
มีความแตกต่างมากระหว่างความเชื่อและโชครางแม้ว่าจะยอมรับอัญมณีแห่งโชคแล้วคนผู้นั้นก็ยังจะต้องถูกทดสอบ แต่ขอโทษเถอะฉันคิดว่าเธอน่าจะตกเป็นเหยื่อของความเชื่อแบบนั้นอีก4 วันมาดูกัน จับตาดูภรรยาของเธอให้ดีหากทุกอย่างเป็นไปด้วยดีสิ่งนี้ก็จะพิสูจน์ให้รู้ได้เองว่าเธอเป็นผู้นำโชคอย่างที่เข้าใจมันถูกแล้ว หรือว่าไม่ใช่
อะไรกันครับคุณแม่ บัณฑิตพูดอะไรเนี่ย
อธิราช มันก็แค่4 วันเท่านั้นเราก็แค่รอดูว่ามีอะไรไหม ทุกคนจะได้รู้ว่ามันเป็นอย่างที่ลูกคิดว่ามันจริงหรือไม่จริงกันแน่
ครับแม่ มันก็แค่4 วันเอง ถ้าอย่างนั้นผมจะให้เทวีอยู่กับผมตลอดเวลา ใน4 วันนี้เพื่อแม่นะครับ ถ้าพิสูจน์ว่าเธอนำโชคจริง แม่ต้องฟังที่ผมบอกนะครับแม่ แต่ถ้าเกิดไม่ผมจะทำตามแม่ เทวาอวยพรเทวาอวยพรท่านบัณฑิต
อือฮึ
อธิราชแม่ต้องทำทุกวิถีทางให้ลูกหมดความเชื่อถือในตัวเทวีให้ได้